ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็มาฟังเรื่องราวของพระนางสามาวดีต่อ แต่ความจริงท้องเรื่องเป็นเรื่องของพระสามาวดี แต่ว่าตอนนี้เป็นตอนต้นเป็นตอนที่พระเจ้าอุเทนจะเข้าครองราชย์ เป็นว่ามันในวันก่อนไปจบลงตอนที่พระมารดา เรียกพระเจ้าอุเทนมาแล้วก็บอกว่าเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้าปรันตปะซึ่งเป็นพระราชบิดา เวลานี้พระราชบิดาสวรรคตแล้ว แล้วเจ้าจงไปเอาราชสมบัติคืน หมายความให้ครองราชสมบัติตามเดิม แล้วก็บอกว่าถ้าเข้าไปถ้าเขาไม่เชื่อ ให้ดูผ้ากำพลที่พระราชบิดาประทานกับมารดา แล้วก็ดูแหวนที่พระราชทานไว้ เป็นอันว่าแล้วก็บอกชื่อเสนาบดีผู้ใหญ่ที่ยังจะรู้จักพระนางอยู่ เมื่อพระเจ้าอุเทนและกูเทนกุมาร ได้รับฟังจากพระมารดาแล้วจึงถาม พระบิดาเลี้ยงคือท่านอัลลกปะ ถามว่าต่อนนี้ไปกระผมจะทำยังไงต่อไปครับ ท่านดาบสก็บอกว่าเจ้าจงนั่ง เจ้าจงนั่งที่กิ่งข้างล่างของต้นไม้ ร่ายบนบทนี้ แล้วก็ดีดพิณสายนี้ ช้างนายฝูงน้อมหลังเข้ามาหาเจ้า เจ้าจงนั่งบนหลังของมัน และจงไปยึดเอาราชสมบัติ ที่จะยกกองทัพช้างนะไปยึดราชสมบัติ ฝ่ายพระกุมารนั้นถวายบังคมพระราชบิดาและพระราชมารดาแล้ว ก็ทรงทำตามนั้นนั่งบนหลังช้างตัวหัวหน้าที่เป็นนายช้าง แล้วก็กระซิบบอกช้างว่าข้าพเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้าปรันตปะในกรุงโกสัมพี ขอท่านจงยึดเอาราชสมบัติอันเป็นของบิดาแก่ข้าพเจ้าเถิด ฝ่ายนายช้างช้างนายฝูง ฟังคำนั้นแล้วจึงร้องเป็นเสียงช้างว่า ช้างจงมาประชุมพร้อมกันหลายๆพัน ช้างหลายพันมาประชุมพร้อมกันแล้วร้องอีกว่า ช้างแก่ๆจงถอยไป ช้างแก่พากันถอยไปแล้วก็ร้องอีกว่า ช้างตัวเล็กๆจงกลับไป แม้ช้างทั้งหลายเหล่านั้นก็พากันกลับไปแล้ว พระกุมารนั้นอันช้างนักรบทั้งหลายตั้งหลายพันพาแวดล้อมแล้วจึงถึงบ้าน ไปถึงบ้านชายแดนปลายเขตแดนแล้วจึงประกาศว่า เราเป็นลูกของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ปรารถนาสมบัติ บุคคลใดต้องต้องการสมบัติจงมากับเรา ตั้งแต่บัดนั้นไปก็ทรงทำการรวบรวมบุคคลผู้คนทั้งหลาย ไปล้อมนครไว้แล้วส่งคำขาด หมายว่าส่งราชสารเข้าไปว่า จะให้เรารบ หรือจะว่าจะให้ราชสมบัติ บรรดาชาวเมืองทั้งหลายก็กล่าวว่าเราจะไม่ให้ทั้งการรบและจะไม่ให้ทั้งสมบัติคือไม่ให้ทั้งสองอย่าง จริงๆแล้วพระราชเทวีของพวกเรามีครรภ์แก่ ถูกนกหัสดีลิงพาไปแล้วเขาทั้งหลายไม่ทราบว่า พระนางยังมีพระชนชีพอยู่หรือว่าพระนาง หาพระชนไม่ได้แล้วหมายความตาย ในการตลอดการที่พวกเราทราบเรื่อง ราวของพระนางเราจะไม่ให้การรบพระราชสมบัติ หมายความถ้าเขายังไม่รู้เรื่องของพระนางพระ พระบรมราชินีที่ไปนกหัสดีลิงนำไป ถ้ายังไม่รู้เรื่องจริงๆแล้วจะไม่ให้ทั้งการรบและไม่ให้ทั้งสมบัติ ตามข่าวท่านบอกได้ยินว่า ความเป็นความเป็นพระเจ้าแผ่นดินโดยสืบเชื้อสาย ได้มีมาแล้วในการนั้น นี่ก็หมายความสมัยก่อนๆการเป็นพระเจ้าแผ่นดินอาจจะไม่มีการสืบเชื้อสายใครมีอำนาจก็ยึดอำนาจเอาแต่ตอนนี้ถือเชื้อสายว่าถ้าลูกเขายังอยู่ต้องให้เขา ลำดับนั้นพระราชกุมารคือพระเจ้าอุเทนจึงตรัสว่าฉันเป็นบุตรของพระนาง และก็อ้างชื่อเสนาบดีเป็นต้น เมื่อพวกเขาเหล่านั้นไม่เชื่อถือแม้แต่อย่างนั้นจึงได้แสดง ผ้ากำพลสีแดงและพระธรรมรงค์ พวกชาวเมืองจำผ้ากำพลสีแดงและพระธรรมรงค์ได้หมดความกินแหนงแคลงใจจึงเปิดประตู เมืองและเบเสกกุมารนั้นเป็นไว้ในราชสมบัติคือเป็นพระราชาต่อไป นี่รวมความว่าชีวิตของคนนี่มีสภาพไม่แน่นอน ความจริงพระเจ้าอุเทนบรมกษัตริย์ จะเรียกว่ากุมารอุเทนเด็กๆตอนเป็นกษัตริย์จะถือว่าเด็กก็ไม่ได้ เนื้อแท้จริงๆเป็นลูกแท้ๆของพระเจ้าปรันตปะกับพระบรมราชินี แต่ว่ายังไม่เกิดมาอยู่ในท้องนี่ยังไม่เคยมองเห็นเมือง และก็ถูกนกหัสดีลิงนำไปพร้อมกับแม่คือท่านอยู่ในท้อง ความจริงแล้วใครจะคิดว่าจะมีโอกาสได้ราชสมบัติ แต่ความจริงในพระบาลีตอนหนึ่งในทศชาติ ท่านบอกว่าคนที่จะเป็นกษัตริย์ได้นั้นต้องเคยบำเพ็ญพรหมจรรย์อย่างอ่อนมาในชาติก่อน หมายความว่ามีการประพฤติธรรมะอย่างดีๆนั้นได้ของพรหมจรรย์อย่างอ่อนๆในชาติก่อนมาแล้ว จึงจะเป็นกษัตริย์ได้ คนที่บำเพ็ญพรหมจรรย์อย่างกลางก็เป็นเทวดาหรือพรหมได้ ถ้าบำเพ็ญพรหมจรรย์อย่างสูงสุดจึงจะไปพระนิพพานได้คำว่าพรหมจรรย์นี่แปลว่าประพฤติอย่างประเสริฐ ดังนั้นก็อุเทนกุมารหรือว่าเจ้าอุเทนบรมกษัตริย์องค์นี้ ก็เข้าใจว่าในชาติก่อนต้องเคยบำเพ็ญบารมีในด้านพรหมจรรย์มาก่อนจึงมีโอกาสได้ราชสมบัติโดยไม่ยากนัก ตามท้องเรื่องท่านบอกว่า เรื่องของพระเจ้าอุเทน ท่านหยุดไว้แค่นี้ก่อน ต่อไปท่านก็บอกว่าเรื่องของสองคนผัวเมียเดินทางไปหาอาชีพ ท่านขึ้นต้นเรื่องมาอย่างนี้ ด้วยความก็มีอยู่ว่าเมื่อทุพพิกภัย ข้าวยากหมากแพงผลแล้งไม่ตกต้องตามฤดูกาลเกิดขึ้น ได้เกิดขึ้นมาแล้วในแคว้นอัลลกปะ ชายผู้หนึ่ง ชื่อว่าโกตุหริกะ ก็ไม่อาจจะอยู่ได้จึงได้พาภรรยาผู้มีบุตรอ่อนคือบุตรลูกเล็กๆนามว่ากาลี จัดแจงเสบียงออกไปแล้วด้วยมุ่งหมายว่าจะไปหากินที่เมืองโกสัมพี อาจารย์บางท่านกล่าวว่าเขาออกไปแล้วในเมื่อมหาชนกำลังตายกันด้วยโรคอหิวา บ้าง สองคนสองสามีภรรยานั้นก็เดินไป เมื่อเสบียงทางเมื่อเสบียงสำหรับเดินทางหมด หมายความขณะที่เดินไปเอาเสบียงไปด้วยมันก็หมดไปกลางทาง ถูกความหิวก็ครอบงำแล้ว ไม่สามารถที่นำเด็กไปได้คือมันหมดแรงอุ้มลูกไม่ไหว ครั้งนั้นสามีจึงกล่าวกับภรรยาว่าหล่อน เรามีชีวิตอยู่ เราก็ยังหนุ่มยังสาว ก็มีโอกาสที่จะมีลูกได้อีก เจ้าลูกคนนี้มันไม่ไหวเราก็หิวแรงก็ไม่มีอาหารก็หมด ทิ้งเสียก็แล้วกันนะ ท่านบอกว่าตามธรรมดาดวงใจของมารดาย่อมอ่อนโยน เพราะฉะนั้นนางจึงพูดว่าดิฉันไม่อาจที่จะทิ้งลูกที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ นั่นก็หมายความเมียไม่ยอมทิ้งเพราะเลือดในอก สามีเมื่อเห็นว่าเป็นอย่างนั้น จึงคิดว่าเราจะทำอย่างไรกัน ภรรยาก็บอกว่าเราเปลี่ยนกันนำไปก็แล้วกันเปลี่ยนกันอุ้ม มารดายกลูกขึ้น ประหนึ่งจะว่าพวงดอกไม้วางบนวาระ ของตน วางบนแขนของตนกกไว้ที่อกอุ้มแล้ว ก็เอา ก็เอาให้แก่ให้เอาให้แก่หนังสือจะต้องพลิกมันไม่ได้ความหนังสือท่านว่าอย่างนี้นะ เอาให้แก่บิดาเวทนาที่กำลัง กำลังแม้กว่าความหิวอะไรเนี่ย ท่านบอกว่าเวทนาคือไอ้ทุกขเวทนาเนี่ยมันมีกำลังมากกว่าความหิว ทั้งสองอย่างก็มันเกิดขึ้นแก่ชายผู้เป็นสามีนั้น ก็ในที่ที่เขารับเด็ก ผู้เป็นลูกนั้นแล้วก็วางลง วางลงบนแขนเขาก็พูดกับปัญญานั้นแล้ว พูดพัญญานั้นแล้วแล้วเราเล่าว่าหลอน เรายังมีชีวิตอยู่ เรายังเป็นหนุ่มเป็นสาวอาจจะมีลูกได้อีก ไอ้ลูกคนนี้ทิ้งมันเสียเถิดฉันน่ะอุ้มไม่ไหวเต็มทีแล้ว ปัญญาก็ห้ามเขา ปัญญาก็ตั้งหน้าตั้งตาห้ามหลายครั้ง แต่ความจริงจะผัวมันทนไม่ไหวก็เฉย เมียจะว่ายังไงเขาก็เฉย เด็กถูกเปลี่ยนกันไปตามวาระเดี๋ยวพ่ออุ้มมั่งแม่อุ้มมั่ง เหนื่อยอ่อนก็เลยนอนหลับไอ้เจ้าเด็กมันต้องก็ทนไม่ไหวถูกเขย่าไปเขย่ามาอยู่ในอกพ่อแม่มันเดินอยู่ ก็เลยหลับอยู่ในมือของบิดา สำหรับชายผู้เป็นสามีรู้ว่าลูกชายนั้นหลับ จึงปล่อยให้มารดาคือภรรยาเดินไปข้างหน้าก่อน แล้วก็เด็กนอนไว้บนใบไม้ลาด ใต้พุ่มไม้แห่งหนึ่ง แล้วก็เดินตามไป มารดาสำหรับภรรยาเหลียวหลังมาแลดูไม่เห็นลูก จึงถามว่านายลูกของเราไปไหน สามีก็บอกว่าฉันเอาเขานอนไว้ใต้พุ่มไม้แห่งหนึ่ง ภรรยาถามว่านาย อย่าทำฉันให้ชิบหายเลย ฉันเว้นลูกเสร็จแล้วไม่อาจที่จะอยู่ได้ นายจงนำลูกของฉันมาเถิด เธอก็ทุบอกทุบใจคร่ำครวญร้องไห้ เวลานั้นปรากฏว่าชายผู้เป็นสามี จึงกลับเอาเด็กนั้นมาแต่ว่าลูกนั้นตายเสียแล้วในระหว่างทาง นายโกโตหริกะทิ้งบุตรในฐานะที่มีประมาณเท่านี้ จึงถูกเขาทอดทิ้งเจ็ดวาระ พระสัพพสาวรี ท่านบอกว่านายโกหริกะทิ้งลูกให้ตาย แต่ว่าต่อไปกรรมที่เป็นกุศลที่ทิ้งลูกทิ้งลูกให้ตายนี่ต่อไปกรรมนี้สนองเขาต้องถูกทอดทิ้งเจ็ดครั้ง ในระหว่างพบด้วยผลแห่งกรรมนั้น ด้วยการนี้ชื่อว่าบาปกรรมนี้ไอ้บุคคลไม่ควรดูหมิ่น ว่าน้อยสองสามีภรรยานั้นเดินทางไปถึงตระกูลของคนเลี้ยงโคแห่งหนึ่งแล้ว ตอนนี้ท่านบอกว่าโกตุหริกะตายไปเกิดเป็นสุนัข ท่านบอกว่าในวันนั้น มีการทำฝันแม่โคของนายโคบาล นายโคบาลนี่แปลว่าคนเลี้ยงโคหรือคนรักษาโค ในเรือนของนายโคบาลมีพระปัจเจกพุทธเจ้ารูปหนึ่งมาฉันเป็นนิจ นายโคบาลนั้นนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าฉันเสร็จแล้ว จึงได้ทำการมงคล ข้าวปายาตเขาจัดแจงไว้เป็นอันมากไอ้ข้าวมัทุปายาตเป็นข้าวที่มีข้าวสูงคนร่ำรวยเขากินกันคนจนกินไม่ได้มันแพง นายโคบาลเห็นสองสามีภรรยามาแล้วจึงถามว่า นี่ท่านมาจากไหน เมื่อทราบเรื่องเรื่องราวแล้ว ก็เป็นกุลบุตรมีใจอ่อนโยนหมายความเป็นคนที่มีจิตเมตตาปราณี ยังได้ทำการสงเคราะห์ในระหว่างสาวสองสามีภรรยา บอกให้คนให้ข้าวปายาตและเนยใสเป็นน้ำมากแก่เขา สำหรับภรรยาจึงกล่าวกับสามีว่านาย เมื่อท่านมีชีวิตอยู่ ฉันก็ชื่อว่ายังมีชีวิตอยู่ ท่านท้องพร่องมานานจงบริโภคตามความต้องการเถิด นี่แสดงว่าภรรยานั้นมีความรักสามีมากก็ความจริงก็ต่างคนต่างหิว แต่ถ้าว่ายังมีความเป็นห่วงสามีถ้าให้ผัวกินอิ่มก็แล้วกันตัวเองกินไม่อิ่มแล้วไม่ได้กินไม่เป็นไร เมื่อนางว่าอย่างนี้แล้วจึงวางข้าวมาปายาตไว้ข้างหน้าของเขาพร้อมทั้งกับปิยะคือกับข้าว ตนเองบริโภคสัปปิ เหลวๆคือค่อยเนยใสเหลวๆแต่หน่อยหนึ่งเท่านั้น ส่วนนายโกตุหริกะ บริโภคมากกินมากไป ไม่อาจจะตัดความอยากในอาหารได้เพราะตัวหิวมาตั้งเจ็ดแปดวัน สำหรับนายโคมบาลท่านให้ ท่านบอกให้คนให้ข้าวมัทุปายาตกับสองผัวเมียแล้ว ตนเองก็เริ่มบริโภคกินเหมือนกัน นายโกตุหริกะนั่งแลดูเขา เห็นก้อนข้าวมัทุปายาตที่นายโคบาลปั้นให้แก่นางสุนัข ซึ่งนอนอยู่แล้วใต้ตั่ง เขาจึงคิดว่า นางสุนัขตัวนี้นะมีบุญมาก จึงได้บริโภค ข้าวมธุปายาสซึ่งเป็นข้าวที่มีค่ามากเป็นป่านนี้เป็นเนืองนิดเป็นปกติ ไอ้เราเป็นคนที่ไม่มีโอกาสจะได้กินแบบนี้ เขาเวลาเขากินไปเขาก็นึกถึงนางสุนัขมันไปว่ามีวาสนาบารมีมาก หลังเลิกจากกินแล้วเขายังคิดถึงอยู่ ว่าหมาแท้ๆยังดีกว่าเราซึ่งเป็นคน เวลาตกกลางคืนในโกโตนิกะนั้น ท่านบอกว่าไม่สามารถจะทำข้าวมธุปายาสให้ย่อยได้คือกินมากไปข้าวไม่ย่อย จึงถึงแก่ความตายไปเกิดในท้องแห่งนางสุนัขด้วยสาย จิตนึกถึงอันนี้สำคัญบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ก่อนจะตายนี่ถ้าใจนึกถึงอะไรไว้มันจะไปเกิดที่นั่น แล้วถ้าจะแทรกตัวนี้ก็น่ากลัวจะยุ่ง ครั้งนั้นปัญญาของเขาทำ ทำการเผาแล้ว ก็ทำการรับจ้างอยู่ในเรือนนั่นเอง ได้เข้าสารทนานหนึ่งหุงแล้ว เอาใส่บาตรพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วกล่าวว่า ท่านเจ้าข้า ขอกุศลนี้จงถึงแก่ทาสของท่านเถิด เมื่อตั้งว่าดังนี้แล้วจึงคิดว่าคนที่เราจะอยู่ที่นี่ที่นี่ต่อไป พระผู้เป็นเจ้าย่อมมาในที่นี่เนืองนิด ไทยธรรมจักมีหรือไม่ก็ช่างเถิดเราไหวอยู่ หนังสือต้องพลิกนะ ต้องบอกว่าเราไหว้ไหว้ท่านอยู่ แล้วก็ช่วยขวนขวายในกิจการงานในการสงเคราะห์ท่าน ทำใจให้เลื่อมใสอยู่ทุกวัน จะประสบบุญจะได้บุญมาก เมื่อคิดอย่างนี้แล้วนางยังทำการรับจ้างบรรนั้นอยู่นั่นเองอันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ก็ตอนหน้านี้ก็ขอยับยั้งไว้แต่เพียงเท่านี้เพราะเวลามันจะหมด รวมความว่าพระเจ้าอุเทน ที่เป็นกษัตริย์ได้เพราะอาศัยบุญเดิมคือพรหมจรรย์ คำว่าพรหมจรรย์ก็ได้จากการประพฤติอย่างประเสริฐนั่นก็คือว่าหนึ่งมีทานการให้ มีกำลังใจเอื้อเฟื้อเกื้อกูลต่อบุคคลผู้ยากจนและสัตว์ผู้รับความลำบาก สองมีศีลบริสุทธิ์ การที่มีศีลบริสุทธิ์มีการเรียกมีความประพฤติอย่างประเสริฐศีลนี่มีความสำคัญมาก ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าสีเลนะสุขติงยันติ บุคคลมีศีลมีชีวิตอยู่ก็เป็นสุขตายแล้วก็เป็นสุข สีเลนะโภคสัมปทา บุคคลใดมีศีล ต่อไปเบื้องหน้าจะเกิดใหม่จะมีทรัพย์สมบัติมาก สีเลนะนิพุติงยันติศีลย่อมเข้าถึงความสงบ ฉะนั้นอาศัยที่พระเจ้าอุเทนบรมกษัตริย์พระบาทเท้าเธอ เป็นผู้มีศีลมาก่อนถึงแม้ว่าจะไปคลอดจากครรภ์มารดาในป่าก็ตามที แต่ว่าอาศัยบุญบารมีที่มีศีลนี้แล้ว เมื่อขณะอยู่ในป่าก็มีความสุขคือท่านดาบสสงเคราะห์ไม่มีกังวลมาก สีเลนะโภคสมทานในที่สุดท่านก็ได้ราชสมบัติเป็นกษัตริย์ต่อไป สีเลนะนิโพติงยติการที่จะได้สมบัติก็ได้โดยไม่มีการรบได้ด้วยความสงบ นี่เป็นปัจจัยของบุคคลที่เคยให้ทานและรักษาศีล ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านและบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร จงอย่าประมาทความดีว่ามีการเล็กน้อยจะไม่ผล ต่อมาก็เป็นเรื่องของนายโกตุหริกะ นายโกตุหริกะกับนางกาลีนี่ความจริงเธอทั้งสองคนก็เป็นคนดี แต่ว่าต้องหนีออกไปจากบ้าน ในเวลานั้นก็เพราะโรคอหิวาแต่โรคเกิดขึ้นสมัยก่อนเขาเรียกโรคหาลง และการเดินทางในบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่กี่อ่านหนังสืออีล็อกคลอกแคลกคลอกแคลกคลอกแคลกมันไม่ถนัดนัก ไม่ได้ดูไว้ก่อน การเดินทางคนจนจะมีอาหารอะไรเป็นมากเข้ามาในป่า แต่ว่าเด็กที่ต้องตายเพราะถูกบิดาทอดทิ้งก็ไม่ทราบว่าเป็นกรรมอะไร จะเป็นกรรมในอดีตที่เธอต้องพลัดทำให้เขาพลัดพรากจากกันหรือเปล่าก็ไม่ทราบ บาลีท่านไม่ได้บอกไว้ก็ไม่ขอพูด แต่ว่าท่านบอกว่าอาศัยโกตุหริกานี้อาศัยที่ทิ้งลูกให้ตายในป่า เพราะกรรมที่เป็นอกุศลนี้ต้องทำให้เขาต้องถูกทอดทิ้งเจ็ดครั้งเรื่องจะมีข้างหน้า ครั้นก็มาถึงบ้านในคูมารแล้วกินมากเกินไปแต่ความจริงกินไม่ได้ห่วงเมีย เมียนี่มีการรักผัว เขาข้าวมาทุปายาตมาข้าวปลายาตให้เธอหนึ่งชามหนึ่งส่วน สำหรับสามีหนึ่งส่วนเธอก็มอบให้สามีทั้งสองส่วน เอาเนยใสนิดหน่อยแตะกินไปนิดนิดพอชื่นใจ เจ้าผัวนี่มันลืมนึกถึงเมียคือว่าจิตใจนั้นรู้สึกสามมากไปหน่อย กินมากเกินไปอาหารย่อยไม่ไหวจึงตาย แต่ว่าก่อนที่เธอจะตายเธอจิตใจเธอเป็นนึกถึงสุนัขเข้า ก็เลยไปเกิดในท้องสุนัขตายจากคนเป็นสุนัข เรื่องนี้ก็มีปรากฏในพระธรรมบทขุททกนิกายหลายเรื่อง จะยกมาเป็นตัวอย่างสักเรื่องหนึ่งคือว่าในสมัยพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ เวลานั้นมีพระบวชเข้ามาในสำนักขององค์สมเด็จพระบรมครู ท่านยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า แล้วบาลีก็ไม่ได้บอกว่าเป็นพระทรงฌาน วันหนึ่งท่านอยากจะห่มจีวรแพร จึงได้ไปบอกพี่สาวว่าอยากจะห่มจีวรแพร พี่สาวกว่าจะหามันได้เธอก็ป่วย ขณะที่ป่วยจิตก็นึกถึงจีวรแพรเพราะอยากจะห่มมานานก็โอกาสที่ห่มก็ยังไม่มี ไม่ช้าไม่นานเธอก็ตาย การตายจากความเป็นพระในฐานะที่อยู่กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปฏิบัติดีในด้านศีลพอสมควรน่าจะเป็นเทวดา แต่อาศัยจิตที่นึกถึงจีวรตัวนั้นเป็นเหตุ เธอละจากเพศความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นเลนตัวเล็กๆไปอาศัยอยู่ในตะเข็บของจีวร เมื่อองค์สมเด็จพระชินวรทราบว่าพระองค์นั้นตาย จึงให้พระจัดการสมบัติเพราะกับพระนะถ้าตายไปแล้วของอะไรมีอยู่ตกเป็นของสงฆ์หมด ญาติพี่น้องจะถือว่าฉันมีสิทธิ์เป็นผู้เป็นทายาทผู้รับมรดกก็ไม่ได้ ถ้าจะให้กันต้องให้ก่อนตายถ้าไม่ให้ก่อนตายตกเป็นของสงฆ์ พระก็มาจัดเข้าของตามที่จะพึงมี ก็เป็นเวลานั้นสมเด็จพระชินสีห์ทรงประทับเป็นประธาน พอดีพระองค์หนึ่งไปจับเอาจีวรแพรเข้า เจ้าเลนตัวนั้นมันร้องตะโกนไอ้ขโมยขโมยปล้นจีวรขโมยปล้นจีวร พระอื่นไม่ได้ยินแต่พระพุทธเจ้าได้ยินแต่พระอื่นมีก็มีพระวิสมิทายานอย่างพระโมคคัลลาภาษารีบุตรเป็นต้น แต่กำลังว่าสาวกไม่ดีพอไม่ได้ยิน พระเจ้าทรงทราบจึงบอกพระวางจีวรนั้นก่อน ภายในเจ็ดวันนี้ห้ามมาแตะต้องเมื่อถึงวันที่แปดแตะต้องได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเธอครบเจ็ดวันเลนก็ตายไปเกิดเป็นเทวดา นี่ระบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลายโดยทั่วหน้าและบรรดาญาโยมพุทธบริษัท การที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคแนะนำให้เจริญพระกรรมฐาน ทำสมาธิจิตและวิปัสสนาญาณ จิตใจมุ่งอะไรใจจะไปอย่างนั้นตามกำลังของใจเมื่อตายแล้ว ฉะนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้ทรงแนะนำว่าจิตของเราควรจะจับพระนิพพานเป็นอารมณ์ เมื่อจิตจับพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้วแล้วก็ตั้งใจคิดไว้เสมอว่าหนึ่งเราจะไม่ ชีวิตเราจะต้องตาย สองเราจะยึดคุณพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง สามเราจะมีศีลบริสุทธิ์ สี่เรามุ่งหวังพระนิพพานโดยเฉพาะมีความรู้สึกเสมอว่ามนุษย์โลกก็ดีเทวโลกก็ดีพรหมโลกก็ดี เป็นของไม่มีความต้องการสำหรับเราเราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน หลังจากนั้นก็พยายามขัดเกลากิเลสทำลายโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง ให้ให้ค่อยๆย่อยยับไปทีละน้อยละน้อยจนถึงที่สุด ถ้าจิตใจของเราในระหว่างเป็นมนุษย์จับพระนิพพานเป็นอารมณ์เข้าใจว่าตายเมื่อไรไปนิพพานเมื่อนั้นอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ตอนท้ายนี้รีบนิดหนึ่งเพราะว่าเวลามันจะหมด เมื่อเวลาจะหมดก็ขออำลาบรรดาสาวกองค์สมเด็จพระบรมโสคตเพียงเท่านี้สวัสดี